เม็ดแมงลักนะคะ Basil seed add caramel sugar น้ำตาลเคลือบคาราเมลนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนจ้ะ จริงๆอ่ะเม็ดแมงลักอ่ะแช่น้ำธรรมดาก็ได้เนาะ แต่อันนี้เห็นมีน้ำตาลเนาะ มาเรามาออกแบบอาหารเช้าของเรา อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว กินทุกวัน จะสงสารดีไหม กินกล้วยทุกวัน วันละหลายลูก อันนี้สุกกำลังดีนะคะ ค่ะ โอเค ใส่กล้วยปึ๊บ เดี๋ยวเราก็แป๊บนึง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ พับ วันนี้เรามีเม็ดแมงลัก ใส่ไปเลย ทีนี้เราจะหลอกให้เด็กกินเราทำไง แล้วก็บอกโอ้ยมีขนมปกติของดีๆอ่ะ มีประโยชน์อ่ะ เด็กๆเขาไม่ค่อยชอบหรอก นะ ก็มีของมาหลอกล่อกันนิดนึง ของโอ้ยมีขนมกรุบกรอบด้วยนะ อ้าว ในเมื่อเด็กๆก็ชอบอ่ะ <laughs> นะ เออ เราก็ใส่รวมไปให้เขานิดนึง อืม มาค่ะเด็กๆ อาหารเช้าพร้อมแล้ว อืม ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะจัดให้ตัวเองใช่ไหม อืม อืม เกรงว่าเม็ดแมงลักมันจะจืดไปก็เลยใส่น้ำตาลคาราเมลไปนิดนึง ตอนแช่ให้มันมีรสชาติ อืม อืม ถามว่ามันอร่อยไหม มันเลิศอยู่เด้อพี่น้อง มันเลิศในความรู้สึก มันรู้สึกยอดเยี่ยม มันรู้สึก รู้สึกดีมากๆอ่ะ อืม หวานพอสมควร ก็ได้กินอันนี้นิดหน่อยรสช็อกโกแลต อืม หอมนะ อืม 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 จัดให้ตัวเองจัดไปเลย แต่ถ้ารสชาติเนี้ยเด็กๆจริงๆไม่ไม่ชอบหรอก มันมันมันหวานน้อยไป อืม แต่พอเขาได้กินเอ่อ ไอเนี้ย ไอ้กรอบๆเนี่ยเออ เขาก็จะ happy กับการกิน มีเด็กๆที่ไหนมากินเม็ดแมงลักไม่ค่อยกินหรอก หืม เนาะ ช่องนี้อาจจะ ดูไร้สาระหน่อยนะ แต่ว่าก็ดูกันเพลินๆไงคะ อืม อืม จัดให้ตัวเอง อืมนะ ทีนี้มัน จะว่าไปแล้วมันไม่ค่อยอยู่ท้องอะจ้ะ มันไม่ค่อยอยู่ท้องนะ เราก็อาจจะพกส้มหรือว่าฝรั่งใส่กระเป๋า หรือแอปเปิลเนี่ยใส่กระเป๋าไปสักลูกหนึ่ง สักสองสามชั่วโมงผ่านไป เราก็อาจจะกินแอปเปิลสักลูกหนึ่ง ฝรั่งก็ได้ถูกหน่อยเขาหวานอร่อยดีมากเลยนะกิมจูอ่ะเออ เราก็ดื่มน้ำไป เรื่อยๆ มันก็ อิ่มอิ่มหลายชั่วโมงอ่ะ อืม เขาเรียกว่าอ่า ยืดมื้ออาหารออกไปได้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 นานอ่ะ อืม อืม อาจจะเป็น กาแฟดำเจือจางไปด้วยเนาะ อืม ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ดาริดาก็เนี่ย ช่องนี้ก็ดูกันเพลินๆ แปลกๆ จัดอะไรให้ตัวเองบ้างนะฮะ มันมันดูน่ากิน มันก็พอจะดีต่อสุขภาพอยู่ค่ะนะ กินง่าย เราก็มีความสุขทางตาทางใจด้วยนะ ขอบคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.